โอ้โหเธอไปนี่เดินนะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
แม่งจะให้กูรู้เนี่ยเอารองเท้ากูไปอ่ะ แม่งดูพี่น่ะเอามาเยี่ยว
ทำไม
แล้วก็มาติดรองเท้ากู
มึงไปเรื่องอะไรเกี่ยวมั่วเลยเขาล่ะ
แม่งติดรองเท้าเลย
ใส่สีอะไรอ่ะ
สีขาวอ่ะ
คอรวดป่ะ
ตำรวจด้วย
ทับต้นอ่ะ
ตำรวจเลย
เขาเองอ่ะ เราเล่นแหม
โอ้ย อีสารชั่ว
ตายแล้ว
เฮ้ย
นี่เรื่องอะไรใคร
เพื่อนทรยศ
มึงไม่ทำอะไรอ่ะ
วะเนี่ย
ตีสนิท
ตีสนิททำอะไรจะตีสนิทยังไง
นี่ สามทีเนี่ยไม่ตายก็แบบสนิทไปเลยอ่ะ
มึงไม่เข้าใจคนละคำพูดเลยนะเนี่ย คำว่าตีสนิทหมายถึงให้เข้าไปพูดคุยกับเขาไม่ใช่เอาอะไรไปตีเขา
อ๋อไปสนิทชิดเชื้อ
มึงไม่รู้เรื่องเลยไง
ไม่รู้ดิ
เอากูพูดแค่นี้แล้วโกรธกูทำไม
ฮะ
มึงโกรธอะไรกูปะเนี่ย
เปล่า
มึงโกรธกู
ไม่ได้โกรธ
เอ้ามึงไม่โกรธแล้วมึงมองค้อนทำไม ไอ้มองกูเลย
พอกันทีกับมุกแบบนี้
เป็นกูไม่วางค้อนอย่างนั้นกลัวตีหัวคนนั้นแหละ อุ้ยตายแล้ว
เอาไปเก็บ มึงมองค้อนทำไม
ไม่พอใจมึง
อ่ะผู้จัดการ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะขอโทษทีนะคะมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะฉันตกใจหมดเลยค่ะ
พนักงานเครื่องเสียงในหลายวัดสุขได้ช่วยดูด้วยฝนโปรยปลายแล้ว
สวัสดี ต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะเพื่อนแบบ นิสัยไม่ดีอ่ะมันบ้าๆบอๆมันจะมาตีคนใช่ไหมล่ะ
อ๋อ คนบ้าใช่ไหมคะ
เอ๊ะแล้วเมื่อคุณเป็นใครเนี่ย
อ๋อเผอิญว่าพวกฉันเนี่ยเป็นนางข้าหลวงนะคะ
เป็นนาข้าหลวง
ค่ะอยู่ในเมืองนี้แหละค่ะ
อ๋ออย่างนี้ดิฉันพอจะเป็นนาข้าหลวงด้วยได้ไหม
อะไรนะคะ
นาข้าหลวงอ่ะ
เป็นนางข้าหลวง
อ่ะ
ขอโทษนะดูสิ เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากเป็นนางข้าหลวงอ่ะช่วยบอกเลยสิว่ารูปร่างแบบนี้เป็นอะไรดี
รูปร่างอย่างนี้เหรอคะจะเป็นนางข้าหลวงรูปร่างอย่างนี้น่าจะแบกข้าวสารมากกว่านะ
ที่เป็นนางข้าหลวงดูรูปร่างสิ
เพื่อน มันว่าฉันนี่แหละ
ใคร
ห้องนั้นทั้งหมดเลย
เฮ้ยมึง
มันอะไร
ถามอะไรหน่อยดิ
นี่ดูรูปร่างตัวเอง
ถามอะไรอ่ะ
กูเจ็บนมอ่ะกูเป็นเมนปะวะ กูจะเป็นเมนปะเนี่ย กูเจ็บหัวนมมากเลยอ่ะ
เนี่ย
ฮะ
เอาแต่พอควร นะ มึงไม่เป็นหรอกมึงปลอมตัวมา
เจ็บ อ๋อ
นี่ไป
แสดงว่าแตกพานนะสิ
ไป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 
เจ็บหมดเลยเนี่ย
แหมมึงเยอะมากเลยว่ะ พอครบ24นี่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
23ค่ะ ใช่แล้วค่ะ23เอง
เมื่อวานเห็นปักในเคส24ทำเคสไง
ก็ขอให้ปากเกินอายุไงคะ
อ๋อค่ะ
มึงอย่างโง่ดิคะ หล่อเว้นค่ะพี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> พี่กัดฟันทำไมอะคะ
อยากเตะปากคน
ไปเตะปากมันเลย
เตะปากมึงอะ
อุ้ย พี่
ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ
เอาค่ะค่ะค่ะมีอะไรเหรอคะคุณน้องคะ
พี่หาแล้วทีนี้คือแบบว่าหนูอ่ะก็ยืนอยู่ตรงนู้นแล้วแต่เพื่อนหนูไปฟ้องว่าพี่ไปด่าเพื่อนหนูใช่ไหมคะ
ใครด่าคุณน้องพี่ไม่ได้ด่าเลยนะคะคุณน้องขา
พี่ด่าได้ยังไงพี่
ไม่ได้ด่าแล้วค่ะแค่ดูสภาพรูปร่างแบบนี้จะเป็นนางข้าหลวงไปได้ยังไงคะคุณน้องขา
พี่ค่ะถึงแม้ว่าพวกหนูว่าจะไม่สวยเท่าพวกพี่ทั้งสี่คนน่ะแต่ว่าพวกหนูว่าก็มีจิตใจที่สวยงามนะคะ พี่ อย่ามีเรื่องมีราวกันเลยใช่ไหมคะพี่ก็เห็นแล้วว่าเมื่อคืนน่ะมันน่ากลัวขนาดไหน ฉะนั้นอย่ามีเรื่องมีราวกันเลยเชียว
ตกลงเมื่อคืนนี้พี่ก็วันนี้พี่ฟอเหมือนกันค่ะคุณน้องขาเอาอย่างนี้นะคะ
ค่ะพี่
คุณน้องอยากเป็นนางข้าหลวงแล้วคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
คุณน้องมากันกี่คนแล้วคะ
คือว่าหนูก็มากัน3 คนนะคะ
จะ อีกคนไปไหนแล้วคะเห็นแค่สองเองนะคะ
โอ้ยนี่แม่งหาอะไรกินอยู่แน่เลย ทำไมล่ะที่เป็นร้อยไร่มึงไม่เดิน จะต้องมาเดินที่เดียวก็กู โอ้ยเย็ด อะไร จับเลย
หนูอย่าเปิดอย่างนั้นสิลูกเดี๋ยวกระโปรงเตะออก
เอ๊ะ ขออัญเชิญดวงวิญญาณสัมภเวสี ชายอก มึงก็ออกมาเลย ยืนเล่นบ้าอะไรโหนนู่นโหนนี่ อะไรดีคะ เอาไง
เขาเรียกมึงโน่น
เรียกใคร
มึงอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณน้อง ผีหรือเปล่าคะ
ผีทำไมอ่ะ
พี่เป็นผีอะค่ะ
ไม่ใช่ผีค่ะเพื่อนหนู
มึงมายืนข้างหลังกูทำส้นตีนแล้วเขาเห็นมึงเป็นผีได้ยินควาย ลงไปดิ
โอ้มึงนั่นแหละ
มองมึงไม่กลัวค่ะเพื่อนหนู พี่เพื่อนหนูค่ะ
โอเคเพื่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะคุณน้องขาถ้าเกิดว่าอยากไปนางข้าหลวงงั้นตามพี่มาเลยค่ะเดี๋ยวพี่จะพาขึ้นเฝ้าพ่อปู่มิทากับองค์หญิงที่ลาวันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตามมาเลยค่ะตามมาเลย
มึงอ่ะ
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
บอกให้ปลอมตัวดีมา